อ่าสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะครับ วิธีการแปลงตัวกล้อง GoPro นะของตัวเก่า ให้ใช้งานเป็น Webcam ได้นะครับ ก็สิ่งที่ต้องมีเลยก็คืออ่านี่กล้อง GoPro อ่าพร้อมสายชาร์จนะครับ สองเลยก็คือตัว Video Capture อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมใช้ของ แบรนด์ที่ชื่อว่า iDigital นะครับ ซื้อมา สามร้อยกว่าบาท อันนี้ตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่ง อีกอันนึงก็คือสายนะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะก็อยู่ที่ตัวของ GoPro ของแต่ละท่านนะว่าหัว เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นยังไงนะ แต่ของผมเนี่ยมันเป็น ตัว Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะฝั่งซ้ายนะครับ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ผมก็ซื้อมาเป็น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ to to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ อ่าอันนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะนะครับ ต่อเรียบร้อยแล้ว เข้าไปที่ตัว ตัวคอมเรียบร้อยนะครับ อ๋อ ลืมบอกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าต้องไม่ใส่ แบตนะครับ อันนี้ อันนี้สำคัญเลยคือถ้าเราใส่แบตเนี่ยมันจะเป็นจอดำๆ ผมก็ไม่แน่ใจเพราะอะไรนะครับ อันนี้เลยถอดแบตออกมานะครับ แล้วก็ เริ่มต้นใช้งานของผมเป็น GoPro สองพัน สิบแปด นะครับ ตัวเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตหงายกล้อง อันนี้ผมก็เปิด ตัวนี้เนาะ แล้วก็ นะครับ start test อ่า นี่ก็เป็น ตัว ใช้ได้แล้วนะครับ ใช้เป็นตัว Webcam นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ